สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญยนุช รอดเกิด รหัสนิสิต 355 วันนี้ดิฉันจะมาอธิบาย Plan Lab เรื่องการวัดความหนืดและการหาน้ำหนักโมเลกุลของพอลิเมอร์ค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือ 1. เพื่อหาความหนืดของพอลิเมอร์โดยใช้วิสคอมเตอร์ 2. เพื่อศึกษาการหาน้ำหนักโมเลกุลของพอลิเมอร์โดยวิธีการวัดความหนืด โดยอุปกรณ์ของเรานะคะมีดังนี้ค่ะ 1. มาตราวัดความหนืดแบบอวาด 2. มาตราวัดความหนืดแบบอันปิลอส 3. นาฬิกาจับเวลา 4. ลูกยาง 5. บีกเกอร์ขนาด 250 ml ค่ะ โดยสารเคมีที่จะใช้ในการทดลองนะคะก็คือพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ค่ะ โดยข้อพึงระวังและอันตรายของเรานะคะ สารนี้เนี่ยไม่จัดว่าเป็นสารอันตรายนะคะ ไม่มีกลิ่นและปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็มีปริมาตรออกซิเจนสูง ถึงแม้ไม่เป็นสารอันตรายนะคะ ก็ควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน และปฏิบัติการทดลองตามข้อปฏิบัติพื้นฐานเลยค่ะ โดยวิธีการทดลองของเรานะคะก็คือ 1. เตรียมความเข้มข้นของพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ในตัวละลายน้ำที่ความเข้มข้น 0.05 0.1 0.15 0.20 0.25 ค่ะ 2. เราจะนำสารละลายของพอลิเมอร์นะคะที่ความเข้มข้นต่างๆนำมาวัดด้วยวิสคอมเตอร์และจับเวลาค่ะ โดยดูจากระดับสารละลายไหลผ่านจากจุด T1 ลงมายังจุด T2 ค่ะ โดยต้องควบคุมให้อยู่ที่อุณหภูมิเดียวกันนะคะ 3. การสร้างกราฟของเรานะคะ จะสร้างกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแกน y คือสมการดังข้างต้นค่ะ กับแกน x คือ c และเช่นเดียวกับแกน y คือสมการดังนี้ค่ะ 4. การหา intrinsic viscosity นะคะ จากจุดตัดแกน y ของกราฟทั้งสองค่ะ 5. หาน้ำหนักโมเลกุลจากสมการดังนี้ค่ะ โดยใช้ค่าคงที่ของ K และ A จากตาราง โดยตารางการทดลองของเรานะคะ จะเป็นดังนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ